สวัสดีค่ะ นักเรียนม.5/7 ทุกคนนะคะ วันนี้ครูก็จะมาสอนออนไลน์เรื่องของลิลิตตะเลงพ่ายก่อนที่ทุกคนจะไปทำข้อสอบใน Google Form ของครูนะคะ ทุกคนต้องดูนะ ไม่ดูทำข้อสอบไม่ได้นะลูกอ่ะลิลิตตะเลงพ่ายนะคะ อย่างแรกที่ต้องรู้เลยก็คือแต่งด้วยโคลงสี่สุภาพและร่ายสุภาพนะคะ ที่นี่ข้อสอบก็จะถามเรื่องของลักษณะของโคลงสี่สุภาพข้อที่1ว่าบังคับเอกโทตรงกับข้อใดลูกก็นับเลย เขามีไม้เอกอยู่ทั้งหมด7ที่สีฟ้าใช่ไหมคะ ไม้โททั้งหมด4ที่ ดังนั้นคำตอบก็คือเอก7โท4นะคะ เรื่องต่อมาเรื่องของเอกโทษโทโทษ อันนี้ครูไม่สอนละเอียดนะ เอาไว้เจอกันในห้อง ไม่ได้ออกข้อสอบด้วยนะคะ คำเอกโทษหมายความตรงตามข้อใด หมายความว่าคำที่ใช้ไม้โทตามปกติ เช่นคำว่าค่าอย่างเงี้ย แต่เราอยากจะมาใช้ตรงเนี้ย ตรงไม้เอกอะแต่เราใช้ไม่ได้ เราก็เปลี่ยนมาใช้คอควายไม้เอกแทนก็จะใช้ได้นะคะ เรียกว่าเอกโทษนะคะ ต่อมาเรื่องของคำโทโทษเหมือนกันเลยสลับกัน เราอยากจะใช้ตรงเนี้ย ตำแหน่งไม้โท เช่นจะใช้คำว่าเขี้ยว แต่ปรากฏว่ามันเป็นไม้เอก เราก็เปลี่ยนเลยจากคอควายให้เป็นขอไข่ แล้วก็ใช้ไม้โทแทนนะคะ ก็จะใช้ตรงตำแหน่งนี้ได้เรียกว่าคำโทโทษ ต่อมาดูบทประพันธ์นี้ค่ะ ข้อที่4 พระฝืนทุกทเวศกล้ำแกล่ครวญ นะคะ โจทย์ถามว่าคำประพันธ์ข้างต้นใช้คำตายแทนคำเอกกี่คำนะคะ คำเอกก็คือตำแหน่งสีฟ้าเนี่ยค่ะในแต่ละบาทนะคะ ทีนี้มาดูกันว่าคำตายที่เขาใช้แทนคำเอกมีอะไรบ้างนะคะ คำตายได้แก่คำที่เป็นแม่กก แม่กบ และแม่กด ถ้าไม่มีตัวสะกดก็คือเป็นสระเสียงสั้น ตำแหน่งแรกตำแหน่งสีฟ้านี้พยางค์ที่4หรือคำที่4 คำที่4อันนี้เขาใช้คำว่าทเวศสะกดด้วยแม่กด ดังนั้นอันนี้เป็นคำตายคำที่1นะคะ คำที่2ก็คือคำว่าคด เป็นคำตายที่ใช้แม่กด คำที่3คือคำว่าจักใช้แม่กกเป็นคำตายแทนคำเอกเหมือนกัน คำที่4คือคำว่าพระเป็นคำตายนะคะ สระเสียงสั้น คำที่5คือคำว่าอนาถ คำที่6คือคำว่า อาจ นะคะ ทั้งหมดมีกี่คำคะ คำตอบก็คือ6คำนะ มาดูข้อที่5ค่ะ ข้อใดมีรูปวรรณยุกต์ถูกต้องตรงตามฉันทลักษณ์บาทที่2โคลงสี่สุภาพ บาทแปลว่าบรรทัด อันนี้คือบรรทัดที่1 2 3 4 มีทั้งหมด4บรรทัดใช่ไหมคะ บาทที่1 บาทที่2 บาทที่3 บาทที่4 โจทย์ถามหาบาทที่2 บาทที่2 สังเกตง่ายๆว่าต้องมีแค่2คำและ2คำหลังต้องลงด้วยเอกโทเท่านั้น วรรคที่มีแค่2คำและคำหลังลงด้วยเอกโทก็คือข้อกอไก่ค่ะ คือสมิทธิมาตรง1อ้าง ข้อที่6ค่ะ ข้อใดเรียงลำดับถูกต้องตามลักษณะบังคับของโคลงสี่สุภาพ คำตอบก็คือเดี๋ยวครูเรียงให้ดูนะ เบื้องนั้นนฤนาถผู้สยามินบาทที่2ขึ้นก่อน เบี่ยงพระมาลาผินห่อนพ้องเห็นไหมตามด้วยข้อที่3สตราวุธอรินรือถูกองเอยตามด้วยข้อที่4และข้อสุดท้ายก็คือเพราะพระหัตถ์หักป้องปัดด้วยขอทรงดังนั้นคำตอบคือ2 3 4 1นะคะอ่ะ มาดูข้อที่7ลูกข้อที่7โจทย์ถามว่า ข้อความข้างต้นโครงบทข้างต้นต้องเอาคำอะไรบ้างมาเติมในช่องว่างจึงจะถูกต้องและเหมาะสมนะคะเดี๋ยวลองฟังครูดูนะอุรารันราวแยกยนสยบเอ็นพระองค์ลงทบเท้าดิ้น เหนือคอคดซอนซบสังเวชวายชีวาสุดสิ้นสู่ฟ้าเสวยสวรรค์ดังนั้นคำตอบก็คือทบกับสิ้นนะคะ อันนี้ถามเรื่องของคำเอกโทษโทโทษจากโครงข้างต้นคำว่าเขี้ยวจัดเป็นคำตรงกับข้อใดๆน้องพีทไปไกลๆเลยพีทปวดแม่เขี้ยวข้อนี้นะคะความจริงคำเดิมมันเป็นไม้เอกดังนั้นข้อนี้ใช้คำโทโทษอันนี้ไม่ได้ออกเนาะอะมา ข้อที่9ลูกออกข้อสอบคำว่าตะเลงพ่ายตามรูปศัพท์หมายถึงข้อใดคำว่าตะเลงพ่ายหมายถึงมอญแพ้ที่ครูเคยสอนไงว่าพม่าเขาไปตีมอญใช่ไหมเขายึดเมืองมอญได้พอยึดเมืองมอญได้พม่ากับมอญเนี่ยก็กลายเป็นประเทศเดียวกันเราก็เรียกเหมารวมพม่าว่ามอญนะคะดังนั้นตะเลงพ่ายจึงหมายถึงมอญพ่ายก็คือพม่านั่นแหละแต่ความจริงแล้วมันเขาเรียกว่ามอญพ่ายอะ ทีนี้ข้อใดไม่ใช่ที่มาของลิลิตตะเลงพ่ายลิลิตตะเลงพ่ายมีที่มาจากพงศาวดารพันจันทนุมาตนะคะเรื่องของพระนเรศวรเนาะกระทำยุทธหัตถีมีจินตนาการของผู้แต่งผสมไปด้วยแล้วก็ใช้รูปแบบการแต่งจากลิลิตยวนพ่ายก็คือใช้ลิลิตนะคะทีนี้ที่ไม่ใช่คือจดหมายเหตุลูกไม่ใช่อะ ข้อใดเป็นจุดประสงค์ในการแต่งเรื่องลิลิตตะเลงพ่ายก็เพื่อยอพระเกียรติสมเด็จพระนเรศวรนั่นเองนะคะข้อใดกล่าวถึงประวัติของผู้แต่งไม่ถูกต้องผู้แต่งที่ครูเล่าให้ฟังเป็นอะไรเป็นพระจำได้ปะเป็นพระดังนั้นอันนี้ใช่แล้วทำไมลูกเขาแต่งอะไรเก่งมากเลยแต่งคำประพันธ์เก่งมากแล้วก็เป็นลูกใครด้วยเป็นลูกรัชกาลที่1เขาคือใครคะสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระปรมานุชิตชิโนรสดังนั้นสิ่งที่ไม่ใช่ก็คือมีพระนามเดิมว่าพระองค์เจ้าวาสุกรีอันนี้ไม่ใช่นะจ๊ะอ่ะ ในเรื่องลิลิตตะเลงพ่ายใครเป็นกษัตริย์พม่าคำตอบก็คือพระเจ้านันทบุเรงพระเจ้านันทบุเรงเป็นพ่อของพระมหาอุปราชานะคะพระมหาอุปราชามีชื่อว่ามังสามเกียรติดังนั้นคนที่เป็นกษัตริย์หรือเป็นพ่อของเขาตอนนั้นก็คือชื่อว่านันทบุเรงนะคะเนี่ยคนที่สั่งให้มหาอุปราชาไปรบนั่นแหละนะคะข้อที่14ค่ะข้อที่14โจทย์ถามว่าข้อใดไม่ใช่นิสัยของพระมหาอุปราชาคำตอบก็คือมีวาทศิลป์และจิตวิทยาไม่ใช่เพราะว่าพระมหาอุปราชาไม่ใช่คนฉลาดขนาดนั้นนะคะต่อมาข้อที่15ข้อที่15โจทย์ถามว่า
ไปนอนนู่นไปนอนนู่น
จากบทประพันธ์ข้างต้นผู้พูดมีวัตถุประสงค์อย่างไรโจทย์ให้มาว่า แม้นเจ้าครามเคาะกาดจงอย่าญาติยุทธนาเอาพัตราสตรีสวมอินทรีย์สั่งเคราะห์นะคะเด็กๆทีนี้วรรคนี้หมายความว่าอะไรก็คือเขาบอกว่าถ้าไม่กล้าไปรบเนี่ยก็ไปใส่ผ้าถุงผู้หญิงซะดังนั้นผู้พูดมีจุดประสงค์คือประชดประชันนะคะอ่ะมาดูข้อที่ออกข้อสอบอย่างเดียวเลยละกันเวลาจะไม่ทันแล้วนะคะลางร้ายของพระมหาอุปราชาว่าจะไปรบแล้วจะตายเนี่ยคือข้อใดก็คือขณะเดินทางลมเวรัมพาหรือลมหมุนพัดจนฉัตรหักนะคะพิธีบำรุงขวัญทหารก่อนออกศึกโดยทำประตูให้ทหารลอดผ่านเรียกว่าพิธีโขลนทวารเหตุการณ์ตอนใดที่แสดงว่าสมเด็จพระนเรศวรแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ดีที่สุดก็คือทรงท้ารบกับพระมหาอุปราชาตัวต่อตัวนะคะพีทเงียบ นะคะเพราะว่าตอนนั้นทำท่าเหมือนจะแพ้แล้วหรือไม่ก็เสมอทำไงดีทหารถึงจะได้ตายน้อยลงหรือว่าหยุดนะคะก็คืออ่ะท้ารบกับพระมหาอุปราชาตัวต่อตัวกระทำยุทธหัตถีเอาช้างมาชนกันเลยนะคะอ่ะข้อที่21ลูก ข้อที่21ไม่ออกข้ามไปเลยนะ22ออกไหมอ่ะมาดูข้อที่23บัตรมงคลผ้าไทยทวารัต แว้งเหวี่ยงเบี่ยงเสียนสะบัดตกใต้อุกคลุกพุกเงยงัดคอคดเสกแห่ เบนบ่ายหงายแหงนให้ท่วงท้อทีถอยอาการทั้งหมดที่พูดมาเนี้ยเป็นอาการของอะไรเป็นท่าทางท่าทีหรือภาพของอะไรคำตอบก็คือเป็นภาพของช้างอาการของช้างนะคะคำตอบคือบรรยายภาพให้เห็นการต่อสู้ของช้างอย่างชัดเจนคำตอบมีทั้งหมดดังนี้เด็กๆเมื่อดูคลิปจบแล้วก็ไปทำข้อสอบได้เลยค่ะ